สวัสดีชาว Uncommon Studio ทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และในวันนี้เรายังอยู่กับเกม MMORPG หรือว่าเกมเก็บเลเวลกันเช่นเคย แต่ว่าลักษณะในการนำเสนอของเกมเกมนี้มีความแตกต่างกันออกไปอีก ใช่แล้วล่ะครับ เกมเกมนี้เป็นเกมเก็บเวลบนมือถือในแนวตั้งนั่นเอง ซึ่งลักษณะการเล่นจะเป็นแบบไหนจะเหมือนกันกับเกมแนวนอนหรือไม่ และความสนุกจะมีแค่ไหน เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นใครชอบรูปแบบในการรีวิวสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องเราและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วย เอาล่ะเราไปดูอาชีพในเกมเกมนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีแค่ 2 อาชีพเท่านั้นนะครับสำหรับอาชีพแรกคือ Warrior อาชีพสายโจมตีระยะใกล้มาพร้อมกับอาวุธคู่ใจคือหอกพร้อมที่จะฟาดฟันใส่ศัตรูอย่างไม่ยั้งสำหรับใครชอบตัวละครโจมตีระยะใกล้ก็ลองศึกษาอาชีพนี้ดูนะครับและอาชีพถัดไปคือ Archer หรือว่านักธนู เป็นอาชีพสายโจมตีระยะไกลโจมตีรุนแรงรวดเร็วพร้อมที่จะชิงความได้เปรียบในการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป็นอย่างยิ่ง และตัวละครอาชีพนี้ยังเป็นเพศหญิงแถมยังน่ารักด้วยนะกระชุ่มกระชวยกันเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะแต่ว่าผมรีวิวอาชีพสายโจมตีระยะไกลมามากเกินพอแล้วนะครับในเกม MMO อื่นๆเนี่ยเยอะแยะกันเลยทีเดียว เราจะมาลองอาชีพสายโจมตีระยะใกล้กันบ้างกับอาชีพ Warrior ครับผมเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ตั้งชื่อและ Enter เกมไปเลย มาดูการตั้งค่ากันสักหน่อยนะครับเราสามารถเปิดปิดเพลง background หรือว่า Sound Effect ก็ได้ ส่วนการตั้งค่าการแสดงผลเนี่ยไม่สามารถปรับคุณภาพกราฟิกได้นะครับแต่ก็ยังสามารถเพิ่มหรือว่าลดการแสดงผลของบุคคลภายนอกได้ด้วยอยู่ดี ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปยุ่มย่ามเกี่ยวกับระบบของตัวเกมได้ไม่มากเท่าไหร่เรามาดูเรื่องของมุมมองภาพกันบ้างสำหรับมุมมองของตัวเกมเกมนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าหมุน 360 องศาได้ zoom in zoom out ก็ไม่ได้นะครับถ้าใครซีเรียสก็ต้องทำใจหน่อยแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็แล้วไปนะส่วนเรื่องคุณภาพกราฟิก detail ของตัวละคร detail ของ NPC หรือว่า monster เนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปทาง 2.5D นะครับรวมไปถึงฉากด้วยเหมือนกันแต่ถึงยังไงโดยภาพรวมก็ยังคงมีมุมมองเป็น 3 มิติอยู่ ส่วนเรื่องรายละเอียด detail ก็มีพอประมาณนะครับพอรับได้คราวนี้เรามาพูดถึงกราฟิกแอนิเมชันกันบ้าง ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับการ movement เคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นเฉพาะตัว ผมขอใช้คำว่าเป็นเฉพาะตัวละกันนะครับเรื่องความ smooth ความเป็นธรรมชาติและความลื่นไหลเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงเพราะผมคิดว่าผู้พัฒนาของเกมเกมนี้น่าจะตั้งใจทำแบบนี้อยู่แล้วนะซึ่งก็อาจจะถูกใจใครหลาย ๆ คนก็ได้นะครับและผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสในจุดนี้ด้วย ส่วนระบบ gameplay จะเน้นหนักไปที่ auto กันเลยเพื่อนๆแค่ tap ตรง quest ก็พอ ตัวละครของเราจะเข้าไปรับ quest แล้วก็ทำ quest โดยอัตโนมัติแต่ในขณะเดียวกันเมื่อทำ quest เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปส่ง quest ด้วยนะครับไม่งั้นไม่ได้รับรางวัลนะส่วนในเรื่องของการ movement และโจมตีเรายังสามารถ control ได้อยู่เพียงแค่สัมผัสที่หน้าจอเท่านั้นแล้วก็ลากพาตัวละครไปที่ต่างๆ ได้เลย แต่ว่าในเรื่องของการโจมตีเราไม่สามารถเลือก skill ใช้ได้นะ ไม่มีปุ่มให้กดเลยนี่ไงเห็นป่ะ โดยตัวเกมจะจัดการเรื่องการใช้ skill ให้เราเองโดยอัตโนมัติไปเลย ซึ่งในส่วนนี้ความจริงก็เข้าทางกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อผมเล่นเกม MMO ทีไรผมก็เปิดโหมด auto กันตลอดเลยนะ ส่วนเรื่อง interface เมนูต่างๆ เราสามารถเปิดหรือว่าซ่อนก็ได้ครับ ตรงนี้ตามใจเราเลย อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าหลายคนจะเห็นเกมเป็นแบบนี้แต่อย่าได้คิดดูถูกกันเลยทีเดียว เพราะว่ามีปีกนางฟ้าสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงผู้ติดตามเนี่ย มีหมดเลยครับผมไม่ต้องห่วงเลย เรียกได้ว่าเกมนี้มีทุกอย่างที่เกม MMORPG ต้องมีกันนั่นแหละครับ นอกจากนี้ในเรื่องของระบบอัปเกรด การอัปเกรดตัวละครอัปเกรดสัตว์ขี่ผู้ติดตามหรือว่าตีบวกของเกมนี้ก็มีเหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละครับ สามารถบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันสำหรับเกมเกมนี้ แต่ก็ยังสามารถเข้าถึงได้ง่ายอยู่ดีครับ เอาล่ะและเรื่องถัดไปเรื่องของลักษณะการเล่น เกมเกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG Open World ซึ่งจะเน้นหนักไปที่การต่อสู้เป็นหลักครับ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ยมีแต่ monster NPC ทั้งนั้นเลย และถ้าเราปล่อยมือถือวางทิ้งไว้แล้วก็ตัวละครของเราจะไม่อยู่นิ่งครับผม จะวิ่งเข้าไปโจมตี monster นั้นๆใน map ทันที อีกอย่างหนึ่งระบบ dungeon ฟาร์มของฟาร์ม EXP เกมเกมนี้ก็มีเหมือนกัน สามารถบุกเข้าไปตะลุยหอคอยกันได้เลย เอาล่ะ ตอนนี้ผมขอข้ามมาที่เลเวล 145 กันเลยนะครับ ขอแวะมาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงกันหน่อยนะ นี่ไงจัดการกันเข้าไปเลยนะครับผมกด auto ไปเลย ระบบจะเข้ามาจัดการให้เราเองโดยอัตโนมัติไปเลยครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือระบบเลเวลของเกมเกมนี้ ช่วงแรกๆเนี่ยเลเวลขึ้นเร็วมากๆครับผม แต่เมื่อเราผ่านเลเวล 140 ขึ้นไปแล้วเราก็ ค่อนข้างจะหนืดเล็กน้อยถึงปานกลางอะนะครับ เอาล่ะ เราไปดู moment ในการต่อสู้ของอาชีพ Warrior กันเลยดีกว่า ตอนนี้ถึงเวลากันแล้วนี่ยังไงล่ะ ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมปราศจาก quest ไม่ได้จริงๆ อ่ะมาเลยเป็นยังไงคราวเนี้ยมาดิ เอาล่ะ World Boss มาแล้วนะครับผมแต่ผมจะไม่ไป <laughs> โอเคนะครับ ขอโจมตีทำ quest ตรงนี้ก่อนนะ เอาค่า EXP ให้เลเวลเรา up ก่อนนี่ไง จัดการกันเข้าไปเลยเป็นยังไงล่ะคราวเนี้ยเอามาดิเรียบร้อยไปอีก quest หนึ่งนะครับ เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านี่ยังไงล่ะโอ้โห skill แต่ละ skill นะครับผมไม่ธรรมดาหรอกครับ มี skill ที่เป็นเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วยนะนี่ไงล่ะ มาดิมาดิยังไงล่ะอ้าวโดนฟ้าผ่าไปอีกดอกนึงอะนะผมไม่รู้เลยครับว่า skill ไหนเป็น skill 1 2 3 ตอนเนี้ย ไม่เห็นปุ่ม skill ของตัวเองอะนะเอาล่ะมาลุยกันต่อเลยดีกว่านี่ไงมาดิโอ้โหมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย monster NPC นะครับผมเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆกันเลย เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบเล่นแบบแนวบู๊ดุดันแบบสู้ตลอดเวลาเนี่ยสามารถมาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับรับรองสะใจชัวร์ๆเอาล่ะเราไปลุย quest กันต่อเลยดีกว่านี่ไงฟ้าผ่าอีกแล้วมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับมีความหลากหลายกันด้วยมาดิมาดิเอาดิโอ้โหเพื่อนๆที่เป็น Warrior ก็เยอะเหมือนกันนะมันก็แงอยู่แล้วล่ะครับผมเกมเกมนี้มีอาชีพแค่2อาชีพ ถ้า Warrior ไม่เยอะ Archer ก็เยอะนะครับผมซึ่งเท่าที่เล่นมานะครับก็เยอะพอๆกันนั่นแหละครับมาดิมาเลยนี่ไงเป็นยังไงโอ้โหฟ้าผ่ามาอีกแล้ว <laughs> ชอบมากเลยอะ skill ฟ้าผ่าเนี่ยสำหรับการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะนะครับลองสังเกตเมนูแถวล่างกันหน่อยนะลองเข้าไปกดดูเลยครับผมซึ่งก็จะมีเมนูในการอัปเกรดที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะผมจะไม่ขออธิบายอะไรมากมีความเป็น OAE ค่อนข้างสูงอะนะครับโจมตีเป็นกลุ่มเป็น area ไปเลยนะค่อนข้างใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับอาชีพนี้เนี่ยอาชีพ Archer เนี่ยน่าจะโจมตีเป็นแบบรายบุคคลมากกว่านะครับมาดิมาใกล้โดนฟ้าผ่านะครับผมมาใกล้โดนฟ้าผ่านะอ้าวไม่เชื่อใช่ไหมนี่ไงเป็นยังไงล่ะเอาไปดีโอ้โห กว่าจะครบเรียบร้อยกันแล้วนะครับเสร็จ quest อีกหนึ่ง quest แล้วก็ไปลุยกันต่อเลยโอเคนะครับผมมันจะไปตรงไหนวะเนี่ยโอเคมาตรงนี้แล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยตามเกมตัวเองเล่นไม่ทัน <laughs> โอ้ยทำ quest อะไรบ้างไม่เตือนกูบ้างเลยมาลุยกันเลยดีกว่านี่ไงครับผมจัดการไปเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะเอามาดิมาอีกตัวหนึ่งเลยนี่ไง <laughs> โอ้ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็มาตลอดเวลาอย่างนี้แหละครับแต่ว่าถ้าไม่ทำ quest เนี่ยเลเวลไม่ขึ้นจริงๆนะครับผมคือ EXP เนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับมาดิ21 ตัวแล้วนี่ยังไงล่ะเป็นยังไง map ค่อนข้างแคบหน่อยนะครับและความหลากหลายของ Monster NPC ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผมต้องตี monster ตัวเดิมๆซ้ำๆเพื่อทำ quest ใหม่เรื่อยๆก็คือ quest ใหม่เนี่ยก็คือการโจมตี monster ตัวเดิมนั่นแหละแต่เปลี่ยนจำนวนไปเท่านั้นเองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มีความแปลกใหม่อยู่บ้างคือบอสนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปโจมตีบอสในโหมดบอสก็ได้นะแต่สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือการอัพเลเวลตัวละครนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำ quest ไปก่อนนี่ยังไงล่ะเอามาดิโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยใครชอบกราฟิกแบบนี้คุณภาพกราฟิกลักษณะนี้การ movement ตัวละครแบบนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะออกไปทางแนววินเทจนะครับคือถ้าใครอายุประมาณผมเนี่ยประมาณ30 ต้นๆเนี่ย31 32หรือว่า35 40ขึ้นไปก็ได้นะแล้วลองมาเล่นเกมเกมนี้ดูคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นบรรยากาศในการเล่นเกมเก็บเวลสมัยแบบม.ต้นม.ปลายเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าถามผมแล้วผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไรผมว่ามันดีด้วยซ้ำไปที่มีเกม MMO มาให้เล่นในแนวตั้งนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมแรกก็ตามที่นำเสนอออกมาลักษณะนี้แต่เท่าที่ลองเล่นดูลองใช้เวลากับเกมเกมนี้ดูประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ค่อนข้างโอเคครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับดูคลิปนี้แล้วหรือว่าลองเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงกับเกมเกมนี้บ้างแล้วก็คิดยังไงกับคลิปของเราบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเราจะได้เอาคำติชมข้อเสนอแนะต่างๆนานาไปปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกสำหรับใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากการรีวิวเบื้องต้นของเกมเกมนี้สามารถคอมเมนต์ขอกันได้และสำหรับเนื้อหาของคลิปนี้ถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับรีวิวสั้นๆวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขจากการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับผม